สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน หกสิบเจ็ด มานำเสนอแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาแบบต่องวดกันเลยครับพี่น้องเนาะครับ คลิปนี้ก็จะประกอบด้วย สี่สำนักเด้อครับพี่น้องสี่สำนักครับ ที่เพิ่นส่งให้มาก่อนเลยครับผมสำหรับ เซียนบุรีรัมย์ครับพี่น้องเนาะเซียนบุรีรัมย์ รู้สึกว่า เดินดีเด้อครับผมเลขของเพิ่นนี่เขามาต่อเนื่องอยู่ครับพี่น้องเนาะก็ลองกอติดไว้ ครับผมหน่วยว่างหันเพิ่นกับเขาสองแปดครับผม วันพุธนี่ก็ได้มาแล้วเด้อครับผม วันพุธวันศุกร์นี่ก็ลองตามเพิ่นครับผมสักอาทิตย์หนึ่งลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะเซียนนี่คือยังพอชนินว่าครับผมอ่านตามก็ต้องตามให้ตลอดอาทิตย์ครับ หน่วยว่างหันเพิ่นกับเขาสองแปดเด้อครับผมเซียนบุรีรัมย์ ครับในการในคลิปนี้ก็จะมีแนวทางตัวเลข อ่าเด่นครับผมที่พี่น้อง เอฟ ซี อ่ารู้จักกันดีก็คือเลขของ พ่อลาดพร้าวครับผม ครับพ่อลาดพร้าวเด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้ แล้วก็สูตรเก่ามาเชียร์ครับผมลองมืออีกสักงวดครับพี่น้องเนาะ ถ้างวดนี้รุดก็จิพักไว้ก่อนครับผมสูตรเก่ามาเชียร์ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ลองซ่อมมังกรก็ได้ครับเน้นไปที่เลขของพ่อเซียนบุรีรัมย์ครับผมหรือว่า พ่อลาดพร้าวครับเด่นเดินดีเด้อครับผมในคลิปนี้ พิจารณาเบิ่งไปน้ำกันครับปล่อยต่องวดครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางลาวพัฒนางวดวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน หกสิบเจ็ด นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณครับอาจารย์หรือว่าพ่อเซียนบุรีรัมย์แล้วก็ พ่อลาดพร้าว เด่นเดินดีครับผม เอฟ ซี ใจดีครับพี่น้องเนาะครับ เช่นเคยครับพี่น้อง อ่าก็ติดไว้เด้อครับผมแนวทางลาวพัฒนากับนำเชียร์พารวย ไปรับชมรับฟัง ลาวพัฒนาเซียนบุรีรัมย์แบบต่องวดกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมลาวพัฒนาเซียนบุรีรัมย์ครับหวยวังหันกะ เข่าตัวเด่นหนึ่งกับสองครับพี่น้องเนาะแล้วก็มา เข่าเลขประกบคู่ตัวร่องเด้อครับผมสองมาเพิ่นกะให้สองแปดครับผม สองแปดตรงๆ เซียนบุรีรัมย์ครับพี่น้อง เพิ่นก็เลยให้ต่องวดได้เลยครับผม ปล่อยต่องวดเลยครับพี่น้องเนาะ เด่นบนล่างศูนย์กับเก้าครับผมศูนย์กับเก้าครับวางหันหนึ่งกับสอง เข้าทั้งบนทั้งล่างครับ งวดนี้ศูนย์กับเก้า สองตัวบนล่างครับผมเพิ่นน่าจะเน้นศูนย์นะครับผมครับ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์สี่ ศูนย์สาม ศูนย์สองครับผม ครับแล้วก็มาที่เลขล่องครับพี่น้องเนาะ ลองเก้าก็จะมีเก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าสาม เก้าสองและ เก้าหนึ่งครับ เซียนบุรีรัมย์เด้อครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้ครับ ลองพิจารณาเบิ่งเปรียบเทียบหลายๆเซียนครับพี่น้องเนาะ ครับ ตัวเด่นของเพิ่น ครับ ต่อมาเป็น พ่อลาดพร้าวครับผม เขาเลขสูตรที่สองเด้อครับพี่น้องครับ แปดกับหนึ่งครับพี่น้องเนาะหวดว่างหัน เลขออกสองแปดกับหนึ่งศูนย์เข้าทั้งบนทั้งล่างครับผมสูตรที่สอง งวดนี้ครับพี่น้อง ลาวพัฒนาพ่อลาดพร้าวเด่นบนล่าง สูตรที่หนึ่ง สี่กับห้าสูตรที่สองได้ห้ากับแปดครับผม ได้ห้ากับแปด ครับ นี่แหละครับ หมวดว่หันเพิ่น กับเด่นเดินดีชนกันที่ แปดได้ครับพี่น้องเนาะมา ครับเดี๋ยวเบิ่งงวดนี้น้ำกันครับพี่น้อง เด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้ครับผม ครับงวดว่หันเข้าที่แปดได้ครับผม งวดนี้ได้แปด เก้าศูนย์ครับผมเป็นตัวเด่นบนล่างครับพี่น้องเนาะ เด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้ครับผมแปดเก้าศูนย์ ครับ มาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องว่างวดนี้เป็นส้นกันบ่ ส้นแปดอีกแล้วครับพี่น้องเนาะส้นแปดอีกแล้ว ครับ ชนแปด นี่พิจารณาครับผม มีงวดที่ว่าชนเจ็ดบ่มาได้อครับผม แล้วก็นานี้ชนสองรอบก็มาสองรอบครับ พอพอเจ็ดชนมาก้อนหนานี้บ่มาแล้วล่าสุดนี่ก็คือชนแปดมาแปดครับผม ครับเลขออกสองแปด งวดนี้ก็ชนแปดอีกครับ เอา ส่วน สูตรเก่ามาเชียร์ครับผมหลุดไปสองงวดงวดนี้หลุดงวดที่สามลองเบิ้งครับพี่น้องเนาะเบิ้งซ่อมเบิ้งไปน้ำกัน สองสามสี่ครับผมเป็นตัวเด่น สองสามสี่เป็นตัวเด่น ครับ นี่ครับผม สามสำนักเด่น ครับ ของเซียนบุรีรัมย์ครับพี่น้อง เบิ่งว่าเพิ่นมีเลขที่ชนบ่ครับผม กับถ้าติดแปดก็จะมี ศูนย์แปดตัวเดียวเด้อครับพี่น้องของเพิ่นศูนย์แปดตัวเดียวครับ นี่แหละครับ เลขเพิ่นบ่มีหาครับพี่น้องเนาะเซียนบุรีรัมย์ครับ มีเก่ามีศูนย์ครับผม มีเก่ามีศูนย์ครับกับเด่นเดินดีอยู่ แล้วก็ประกบคู่ก็จะเป็นศูนย์แปดครับผม ที่ว่าชนน้ำกันครับเอามาเทียบไปพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเป็นข้อมูลเป็นแนวทางไว้เด้อครับผมครับแคปหน้าจอไว้ครับพี่น้องเนาะเอาครับพี่น้องครับผม นี่ก็เป็นแนวทางลาวพัฒนาสี่สำนักครับผมครับเซียนบุรีรัมย์แล้วก็พ่อลาดพร้าวครับผม เด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้แล้วก็สูตรเก้ามาเชียร์ครับครับเปรียบเทียบเบิ้งครับพี่น้องเนาะครับ อาจารย์เหลืออีกหลายสำนักอยู่ครับผมเพราะว่าจะเป็นอาเลขของพอไพบูลย์ครับผม เลขเด่นแล้วก็เลขติดบนล่างครับว่าหันเพิ่นให้ศูนย์หนึ่งสองครับผมมาหมดทั้งสามตัวเลยครับพี่น้องเนาะเลขติดบนล่างพ่อไพบูลย์เดินดีมากครับผมเดินดีมากครับสำหรับลาวพัฒนาครับผม เดี๋ยวถ้าจังใดพอว่างก็มาเชียร์อาจจะลงเล่นมือนี้ครับผมพี่น้องเนาะจังค่อยมาว่ากันครับท้ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้องพี่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันครับในงวดวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน หกสิบเจ็ด ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องเนาะพอกันคลิปหน้าครับเสี้ยนใดเพิ่นมากก่อนเดี๋ยวนำเชียร์พารวยก็จะฝ่าลงให้พี่น้องซี่ครับผมขอให้โชคดีเด้อครับพี่น้องถูกสองตัวสามตัวไปน้ำกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ